สวัสดีครับ คดีหมิ่นประมาทนะครับ บ่อยครั้งเลยเนี่ยครับที่เราจะเห็นว่าสาเหตุที่มันเกิดมาจากการที่ไม่ชอบหน้ากันมาก่อนนะครับ แล้วก็มีการด่าทอกันไป ด่าทอกันมาตอบโต้กันไปมานะครับ ซึ่งไอการตอบโต้กันนี่แหละครับ ที่มันอาจจะทำให้การกระทำเนี่ยนะครับ ในบางครั้งเนี่ยไม่เป็นความผิด หรืออาจจะเป็นความผิดนะครับ ก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับ ว่าการกระทำความผิดที่ว่าไปด่าตอบโต้กันนั้นเนี่ยมันขาดตอนไปหรือยังนะครับ กับในเหตุการณ์ที่เอามาฟ้องร้องกันนะครับในเรื่องนี้ก็มีคดีความอยู่เรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันครับ ทางฝั่งโจทก์กับจำเลยนี่ก็มีปัญหากันมาก่อนนะครับ แล้วก็มีการด่ากันไปด่ากันมาหมิ่นประมาทกันไปหมิ่นประมาทกันมานะครับ โดยครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มีการด่ากันกลับไปกลับมาเนี่ยนะครับ ก็หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็หายเงียบไปก็คือมีการด่ากันนะครับ สมมติว่าด่ากันมาที่หนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็เงียบหายไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ ก็กลับมาด่ากันอีกทีหนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งของเดือนถัดมานะครับ แต่ปัญหาเนี่ยครับมันก็เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าโจทก์เนี่ยบอกว่าตนเองนี่หมดความอดทนกับพฤติกรรมของจำเลยแล้วนะครับ โดยโจทก์เนี่ยก็เลยนำเรื่องเนี่ยนะครับมายื่นฟ้องต่อศาลนะครับ เขาก็แสดงเฟซบุ๊กของจำเลยเนี่ยนะครับ ที่โพสต์หมิ่นประมาทโจทก์เอาไว้นะครับ บอกนะครับในทำนองที่ว่าโจทก์เนี่ยเป็นคนไม่ดีเป็นผู้หญิงมีสามีหลายคนในเวลาเดียวกันนะครับเที่ยววิ่งไปนอนกับคนนี้ ไปนอนกับคนนี้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่จำเลยเขาโพสต์เอาไว้นะครับ โจทก์เนี่ยนะครับ ก็เลยนำคดีเนี่ยไปยื่นฟ้องต่อศาลอย่างที่บอกไปนะครับ หลังจากคดีขึ้นสู่ศาลแล้วเนี่ยนะครับ ก็พอจำเลยทราบนะครับ จำเลยเขาก็ไปต่อสู้นะครับ ให้การในชั้นศาลเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าคดีเนี่ยสาเหตุเกิดมาจากการที่โจทก์เนี่ยนะครับ ไปด่าเขาก่อนนะครับ แล้วก็มีเอกสารหลักฐานแสดงให้ศาลดูด้วยว่ามีโจทก์เนี่ยนะครับไปไปโพสต์หมิ่นประมาทไปด่าเขาจริงนะครับ ในเรื่องนั้น เมื่อโจทก์ฟ้องแต่ว่าจำเลยไม่ยอมรับผิดนะครับโดยต่อสู้คดีมา สุดท้ายแล้วเนี่ยคดีนี้เนี่ยนะครับมันก็ เลยต้องมาจบลงนะครับตรงที่มีการ เขาเรียกว่าสืบพยานหลักฐานเพื่อ จะ ตัดสินนะครับว่าใครเป็นคนกระทำความผิดนะครับ ก็ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยก็นำเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่ตนเองมีเนี่ยนะครับ มาส่งต่อศาลนะครับเพื่อพิจารณา ศาลท่านดูหลักฐานแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่า ที่จำเลยเนี่ยนะครับอ้างบอกว่าตนเองเนี่ยถูก โจทก์เนี่ยด่าหรือว่าหมิ่นประมาท มาก่อนเนี่ยนะครับจนทำให้ จำเลยอดรนทนไม่ไหวเนี่ยต้องมาด่าตอบโต้กลับไปจนเป็น จนเป็นเรื่องเป็นราวเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีนี้ นะครับ ศาลก็ดูหลักฐานของทาง จำเลยแล้วนะครับเขาก็ปรากฏว่า เรื่องของรูปภาพนะครับที่ทางจำเลยนำมาแสดงศาลว่าโจทก์ไปโพสต์ด่าเนี่ย นะครับ เมื่อดูวันที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นวันที่เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยประมาณหนึ่งเดือน นะครับคือโจทก์เนี่ย ไปด่าเอาไว้เนี่ยนะครับ เป็นเวลาหนึ่งเดือน ก่อนที่ทาง โจทก์เนี่ย นะครับ จะถูกจำเลยด่าและโจทก์ก็นำมาฟ้องเป็นคดีนี้ นะครับ ศาลก็เลยบอกว่า พูดประมาณที่ว่าทำไมคุณความรู้สึก ช้าจังเลย นะครับ ถูกด่า ตั้งแต่หนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับแต่เพิ่งจะมาด่าเขากลับไปนะครับแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยทางทนายความ โจทก์เนี่ยครับเขาก็ยัง ถาม ถามค้านในคดีนะครับ เป็นการถามทางฝั่ง จำเลยเนี่ยนะครับบอกว่า จำเลยเนี่ย เล่น Facebook ทุกวันไหมจำเลยก็บอกก็เล่น Facebook ทุกวัน แล้วทาง Facebook ของทางโจทก์เนี่ย จำเลยได้เข้าไปดูบ่อยไหม จำเลยก็บอกว่าก็เข้าไปดูบ่อยเหมือนกัน บางวันก็บางช่วงก็ทุกวันบางช่วงก็ สองสาม วัน หนึ่งครั้ง นะครับ ศาลก็บอกว่าเนี่ย มันก็แสดงอยู่ในตัวอยู่แล้วว่า เหตุการณ์ที่ โจทก์เขาด่ามาเนี่ยนะครับมันขาดตอน ไปจากการที่คุณจะเอามาอ้างได้อยู่แล้ว ว่ามันทำให้คุณโกรธขึ้นมาจนต้องมาด่าเขากลับไปเพราะว่า เหตุการณ์ตั้งหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้วแล้วก็คุณเองก็มีโอกาสด่าก็ทาง Facebook ก็คือคุณเข้าไปดู Facebook เขา อยู่เรื่อยๆนะครับมีโอกาสตั้งหลายครั้งแต่คุณก็ ไม่ด่าเขา ในเวลากระชั้นชิดอย่างนั้นนะครับแต่คุณมาด่าหลังอีกจากหนึ่งเดือนเนี่ยมาพูดหมิ่นประมาทเขาแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าขาดตอนแล้วนะครับ คุณจะมาอ้างว่า โจทก์เนี่ยไม่มีอำนาจฟ้องเพราะว่าโจทก์เนี่ยไม่หมิ่นประมาทคุณก่อนในคดีนี้ไม่ได้นะครับถ้าจะเป็นคดีกันก็อาจจะต้องไป ว่ากันอีกในคดีหนึ่งในในการกระทำของโจทก์ นะครับ ตรงนั้นแต่ว่าในคดีเนี่ย คุณผิดนะครับศาลก็เลยตัดสินมานะครับว่าจำเลยนี่เขามีความผิด นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีครับสำหรับคนที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับการใช้ช่องทาง ออนไลน์เนี่ยมาด่าทอหมิ่นประมาทกันเนี่ยพวกนี้เป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายนะครับถ้าโชคดีก็อาจจะแค่ถูกปรับเงินนะครับแต่โชคร้ายก็อาจจะต้องมีการติดคุกด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ